เชิดชูเกียรติทหารกล้าของกองทัพเรือ เนื่องในวันทหารผ่านศึก เมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2565 นาวาเอกโยธิน ธนมูล ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือ เยี่ยมบำรุงขวัญอาสาสมัครทหารพรานยุทธนาทองอิน
โดนเข้าตรงไหน โดนเข้าที่ตรงไหน
ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายลอบวางระเบิดชุดลาดตระเวนคุ้มครองเส้นทาง
แล้วเราจับ
สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่
แล้วก็จับ
เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2560 บริเวณถนนหมายเลข 42 ในพื้นที่ตำบลกะเยาะมาตี
ไม่ต้องจับยืดเขาแล้ว
อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส เป็นเหตุให้อาสาสมัครทหารพรานยุทธนา
จับเองนะ จับที่เจ็บไหม
ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ไม่เจ็บ เราต้องจับยืด
ปัจจุบันสุขภาพแข็งแรงสามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง
อย่างนี้เวลาท่านจับจะสั่น
โดยพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านเลขที่ 25/1 หมู่
อ้าวแล้วจะหายไหม
6 ตำบลแป้น อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี กับครอบครัว
จับ
โดยมีพ่อแม่และพี่สาวให้การดูแล
ไม่มานานแล้วไง
ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือได้สอบถามความเป็นอยู่ด้วยความห่วงใย หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ต้องการให้การช่วยเหลือก็พร้อมดำเนินการ ในการนี้ได้มอบกระเช้าและของที่ระลึกพร้อมกับเงินช่วยเหลือจำนวนหนึ่ง ให้กับอาสาสมัครทหารพรานยุทธนาทองอิน ได้สร้างความอบอุ่นใจซาบซึ้งใจและประทับใจในความห่วงใยของผู้บังคับบัญชาที่มีให้กับครอบครัวทองอิน
มีอะไรอยากให้ช่วยเหลือเพิ่มเติมไหม มีอะไรก็บอกแล้วกันนะเราไม่ใช่ใครเราครอบครัวเดียวกันนะผู้การเขาก็อยู่น้องก็อยู่ฝากไปนะไม่ต้องเกรงใจ ติดขัดอะไรยังไงนะ ยังไงเราก็ครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิม มือแขนเขียนก็ปกติดีใช่ไหม ครับ
ก็แข็งแรง
ไม่ปกติมีอะไรปกติอยู่
ครับเจ็บก็เอาอย่างเดียว
แต่ทุกวันอย่างเดียวก็ขาเนี่ย
ครับ ก็พอช่วยตัวเองได้ก็พยายามออกกำลังกายอยู่ครับ
ออกกำลังกายใช่ไหมเพราะข้างล่างเราไม่แข็งแรงแต่เราต้องแข็งแรงนะ
เยี่ยมเยียนอยู่ก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็รู้สึกขอบคุณ ที่ไม่เคยลืมครับ ขอให้ทำงาน ให้ปลอดภัยทุกคนก็อย่าประมาทยังคงคิดถึง เพื่อนๆทุกคนครับ
โดนมาจากเหตุการณ์ก็คือทางหน่วยงานก็ไม่เคยทอดทิ้งเลยค่ะ ก็ดูแลมาตลอด ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณผู้บัญชาการแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านเลยค่ะ ที่ไม่เคยทอดทิ้ง แล้วก็รวมถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเลยค่ะ ที่แบบ เหมือนกับเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะค่ะขอบคุณที่ไม่เคยทอดทิ้งกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ถือว่า โชคดี
เพื่อเป็นการรำลึกถึงคุณงามความดีความกล้าหาญความเสียสละ
ถามว่ากระดูก หลังไม่แตกก็ ไม่มีอะไรมันก็ปกติแล้วครับเดี๋ยวนี้มันแค่กระดูก
และเป็นการเชิดชูเกียรติทหารกล้า ของกองทัพเรือ เนื่องในวันทหารผ่านศึก เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน
สู้ๆครับ
เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ